ดีค่ะพี่น้องที่รักค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำหมูอบน้ำมันงานะคะ หมูนี่ก็ประมาณเจ็ดขีดพี่น้อง มาเรามาทำกันนะคะ เราก็จะหั่นเอาเนื้อนะคะ เอาน้ำมันเหลือติดนิดหนึ่งนะคะ นี่เขาน่าจะเป็นไอ้ สันคอเขามีมันติดค่ะเพื่อนๆ ติดเยอะก็ไม่ดีเนาะไม่อร่อย เราก็เฉือนออกไปนิดหนึ่งค่ะ ให้มันเหลือติดนิดๆพอค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องทำหนามากนะคะ ทำหนามากเขาก็จะไม่เข้า เครื่องเขาก็จะไม่เข้าถึงเนาะเราก็ทำบางๆค่ะ ชิ้นขนาดนี้กำลังดีค่ะ ชิ้นหนามากก็ไม่อร่อยเนาะ ตรงไหนที่มันเยอะแล้วก็เฉือนออกค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะใส่น้ำตาลไปครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็นี่ก็ใส่ได้นะคะ แต่เรายายจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ ผงนัวก็เออโทษทีรสดีค่ะ ใส่หมดเลยเนาะจะหมดแล้ว ก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ผงนัวไปนิดเดียวพอค่ะ เพราะว่าเรามีไอ้นั่นแล้วเนาะ เรามีไอ้รสดีแล้ว มันก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็ใส่น้ำไอ้เกลือประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวไปสามช้อนโต๊ะนะคะ อันที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำมันงาค่ะ จะหอมมากเวลาเราอบเข้าไป ใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะเลยนะคะ น้ำมันงา แล้วก็เอาหมูคลุกค่ะ ทาน้ำมันงาเข้าไปค่ะ ขยำขยำนะคะ ขยำประมาณห้านาทีค่ะเพื่อนๆ เราจะ ทานกับน้ำจิ้มหรือว่า ทานเปล่าๆก็ได้นะคะ ส่วนตัวยายก็จะชอบทานเปล่าๆไม่ชอบ มีน้ำจิ้มนะคะ ถ้าใครชอบมีน้ำจิ้มก็ทำได้เติมได้นะคะ เติมน้ำจิ้มเข้าไปทำน้ำจิ้มจิ้มเข้าไปเวลาเสร็จแล้วเนาะ ชอบใครชอบมันเนาะ คลุกเสร็จแล้วเราก็เอาหมูลงไปนะคะ อบค่ะ เราจะไม่ใช้ถุงมือนะคะ ก่อนจะทำเราก็ล้างข้าวของให้สะอาดแล้วก็ล้างมือให้สะอาดค่ะ ไม่ชอบถุงมือเพราะว่าเราไม่ได้ทำขายเนาะ ถ้าเราทำขายเราก็ต้องใส่ถุงมือมันน่าเกลียดใช่ไหมคะ แต่เราทำทานเองคนในบ้านก็ใช้มือล้วนๆเนาะของจริงค่ะเพื่อนๆแล้วแต่คนชอบใส่ถุงมือก็ใส่ไปนะคะ แต่ยายส่วนตัวยายไม่ชอบค่ะ ชอบเอามือล้วนๆเรานี่แหละทำ ตอนทำเราก็ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ ล้างทุกอย่างให้สะอาด ก่อนที่เราจะมาทำ วัตถุดิบเราต้องล้างให้สะอาดเรียบร้อย ก่อนจะมาหั่นมาคลุกเคล้าเนาะ เนี่ยเราก็ไปอบอบอบนี่ไฟสองร้อยอ่าสองร้อยนะคะ ไฟสองร้อยแล้วก็อบไปค่ะใส่เยอะๆไปเลยเดี๋ยวสักพักมันก็ หดเข้าก็กำลังดีตอนนี้เราก็ใส่ไปเลยค่ะเยอะๆอร่อยลองทำนะคะเพื่อนๆน้ำมันงานี่จะหอมมากค่ะ เป็นอะไรที่หอมมากถ้าคนทานนะ ถ้าคนไม่ทานก็จะไม่รู้สรรพคุณว่ามันหอมมาก แล้วก็เข้าไปอบเลยนะคะ เราก็เอามากลับนะคะ กลับพอเรากลับแล้วมันก็จะค่อยๆหดเข้านะเพราะมันเริ่มสุกแล้วค่ะ หอมน้ำมันงามากค่ะเพื่อนๆแล้วก็ไปอบต่อเช่นเคยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะหมูอบน้ำมันงานะคะเพื่อนๆอร่อยมากลองทำนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกดไลค์กดแชร์นะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ